สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับผมแน็กนะครับในรายการณัฐวุฒิ Channel นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมา ใช้โปรแกรม Pen นะฮะ Pen นะฮะ Pen Pen นะฮะ Pen Pen นะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยจิ้วดิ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 ว ใช่ไหมเนี่ยเออเลเลเลเพิ่มกัน แวบโอเค เรียนมาตั้งแต่ไหนแล้ววะ อนุบาลแหละ นะ ขึ้นมัธยขึ้นมัธยมมาเอ้ยไม่ใช่มัธยมประถมมาก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ มันเหมือนจริงมากเลย ละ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  วันนี้นะผมก็จะมาวาดรูปครับมันไม่ใช่วาดหรอกนะ เฮ้ยคุณผมคิดอะไรดีๆออกแล้วอะ โอเคนะฮะคิดอะไรออกแหละ ทำเป็นนี้เลยทำเป็นอะไรวะ ทิวทัศน์นะทำเป็นทิวทัศน์นะครับ ก่อนอื่นอะไรดีวะทำไงดีทำไงดี เอา เอ้ยนี่มาขีดเส้นกัน นะฮะ เฮ้ยมันสมจริงยิ่งขึ้นโอ้โห มีอะไรเนี่ย เอาไหมไม่สวยเลย นะฮะ เอาอะไรมาทำดิ เอ้ยจะเลื่อน เนี่ยไงเออ เธอหาตั้งนาน ตืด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 ทำให้มันตรงตรงกัน ตรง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 โอเคครับ ต่อไปเราก็ทำเป็น เอ่อ ภูเขาครับ ภูเขาทำให้มันเล็กลงกว่านี้ได้ไหมครับ ปุ๊บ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 ประมาณนี้แหละ โอเคอะจืดโอ้ยมากับสีโปสเตอร์เลยอะ ชึบโอเค ชึบปุ๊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 บ ไม่ค่อยสวยเลย อ้าย เพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า ปุ๊บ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 โอเคนะฮะ นี่ก็เป็นปึ๊บเป็นเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงฮะแป๊บนึง <laughs> ปืดติ้ง โอ้ย เนี่ยแหละทำเป็น ทิวทัชนะฮะ เลื่อนลงมาหน่อย เออลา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  ทิวทัศน์เป็นอะไรที่สวยงามมากแหละนะ สวยงามมาก ต่อไปก็เติมสีโอ้โหอะไรมาตัดตัวเนี่ย ฟึบ ทำไงดีอ๋อนี่ ที่ปุ๊บปุ๊บเราไม่ตัดกันแน่และนะฮะ ไม่ตัดกันหรอกเนาะยังตัดเฉยเลย เป็นบ้าอะไรเนี่ยเออเออ แล้วเราไปได้ไหม อ้าวมันก็ยังไปได้อยู่ดีอ๋อ รู้แล้ว นะฮะ สายตาดีๆต้องดูนะว่าอะไรเนี่ย โอเคปุ๊บเราก็ใช้สีอ่อนตัวนี้สุดยอดนะฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสีเขียวอ่อนอยู่นะวะ เขียวอ่อนเขียวอ่อนเขียวอ่อน เขียวอ่อนอ่อนอ่ะเขียวอ่อนอ่อนโอเคประมาณนี้แหละ เขียวอ่อนอ่อน โอเคนะ ปึ๊บปึ๊บอ้าว เอาปึ๊บ โอ้โหเย่ โอ้เย่ จึ๊บ จึ๊บโอ้ ไม่เห็นแสงเลย สีส้มสีส้ม เอาส้มส้มสีส้มสีส้มอยู่นี่ไง สีส้มอ่อนๆ ตืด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 นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคก็มาต่อนะ มาต่อกันเลยก็ต้องเป็นนี่ วาดรูปปึ้งเหรอเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ดิ้ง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  อืมมันไม่เหมือนกับทิวทัศน์เลย เหมือนบ้าอะไรเนี่ย ปึ๊บเอาเออตึ๊บปึ๊บเอา ตึ๊บปึ๊บเอาเฮ้ยนี่ไงตึ๊บปึ๊บเอ้ย มันเป็นสีนี้ได้ไงวะเนี่ย โอเคนะฮะนี่ก็เป็นสีแบบนี้ไป มันก็จะไม่เห็นสวยเลย <laughs> ไม่เห็นสวยเลย ทำไมตอนนี้ นะ ไม่ทำไมหรอกขี้เกียจ ขี้เกียจทำนะ โอเค แค่นี้แหละนะเอ้ยเดี๋ยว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  ทำไงดี ทำอะไรดีวะ I wish to meet you love เอ็นแน่ สวยจ้าปะละ เลื่อนลงไปดิ ลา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  งององอ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว นี่เอามองไม่เห็นสีอีกสีแดงตัดกันดี เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นเลยอะโอ้ช่างมันเถอะ นะ ตืด ตึง ตึง แล้วก็ โอ้ย สีฟ้าสิเอ้ยสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย จึงฮึบก็จะฮึบ เส้นทางแฮะเส้นทางน้ำไหลผ่านน่ะไม่เคยเห็นเหรอ ฮะ ดูนั่นเลยถูกแล้ว เฮ้ย โอ้ยทำไม เนี่ยละออกไปก่อน ว้า โอเค ก็เสร็จแล้วนะฮะ ตึ๊บ ปุ๊บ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 อ๋อ เข้าไหน อ๋อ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  อ๋ออ๋ออยู่ไหนวะเดี๋ยวไอ้ ไปขยายปุ๊บ เอาเอา เอาเอาเอาเริ่มเบื่อแล้วเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคฉีด ฉีดไปใส่ต่อ ตึ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้คงจะไม่ต้องละ นะครับปุ๊บปึ้งดึง ปึ้งเย้เสร็จแล้ว โอเคนะครับก็แค่นี้แหละนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับกับ อะไรไม่รู้อาจจะเป็นเกมไม่แน่ก็รายการใน TikTok นะครับวันนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เย้ เดี๋ยวแป๊บ ทำเป็นสีอะไรดีเลยเนี่ยมันสีม่วงดีกว่า จึง ณัฐวุฒิ N A T T W U T ตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึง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  อืมเราจังครับเป็นครับ อุ้ยเขียนผิดโอ้ เขียนผิดเขียนผิดเขียนผิดนะเขียนผิดเขียนผิดเขียนผิดแน่ เออ โอเคนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับเย้